สำหรับเหตุการณ์อาคารถล่มที่ปทุมธานีเมื่อไม่กี่วันมานี้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้บาดเจ็บ และ
แสดงความเสียใจต่อผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์อาคารถล่มที่จังหวัดปทุมธานี
เราได้ติดตามสถานการณ์ ตั้งแต่แรก
โดยคสช.
และสั่งให้หน่วยงาน
ได้ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่แรก
เข้าให้ความช่วยเหลือ
และสั่งให้หน่วยงานเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และต่อเนื่อง
สำหรับในเรื่องการตรวจสอบนั้นก็
และจะต้องตรวจสอบเหตุการณ์โดยละเอียดต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก
ทำอย่างไรจะไม่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
หัวหน้าคสช.ได้ประเมินสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจต่อจากนี้
ที่แล้ว นะครับ สาย
ว่าสถานการณ์โลกมีความอ่อนไหวและมีความเสี่ยงสูง
เมืองการ การสู้รบ
ทั้งจากปัญหาด้านการเมืองความขัดแย้งการสู้รบ
ความยากจน ในทุกประเทศที่ยังเป็นประเทศ
ความยากจนในทุกประเทศ
การพัฒนานะครับ
ที่ยังเป็นประเทศที่อยู่ในขั้นการพัฒนา
ล้วนจะส่ง ทั้งสิ้น
ล้วนจะส่งผลกระทบทั้งสิ้น
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในปัจจุบัน
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในโลกปัจจุบัน
ปัจจัยก็เป็นตามฤดูกาลตกน้อยลง
ปัจจัยเหล่านี้อาจจะทำให้เศรษฐกิจมีความผันผวน
ปัญหาหลายอย่างจะทำให้เศรษฐกิจเรามีความผันผวนอ่อนไหว
ต้องเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เอาไว้
และก็มีความ
จึงขอให้ทุกภาคส่วนในวงจรเศรษฐกิจ
เราต้องเตรียม
ช่วยกันประคับประคองให้ประเทศไทยผ่านพ้นความผันผวนนี้ไปให้ได้
พังรัฐ
นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้กลุ่มธุรกิจส่งรายชื่อขึ้นบัญชีไว้
อย่างเดียวนั้น เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้
ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัด
เพราะนั้นถึงเวลาแล้ว
เพื่อที่คสช.จะได้มีข้อมูลเบื้องต้นในการเข้าไปแก้ปัญหาให้ได้ทันท่วงที
ต้องช่วยกันเสียสละ ลดหนึ่งคือ
สำหรับการขับเคลื่อนประเทศของคสช.ในห้วงปัจจุบันระยะที่สองสรุปได้ว่ามีสามมิติที่สำคัญที่ต้องรักษาสมดุลและเดินไปพร้อมๆกันข้างหน้าได้แก่
ตัวทางด้านเศรษฐกิจ
หนึ่งการปรองดองและการปฏิรูป สองการพร้อมรับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของโลกและของประเทศ
ปฏิรูปการธุรกิจนะครับ ทางด้าน ที่สาม
สาม การยกระดับรายได้สร้างอาชีพสร้างงาน
ลด
ลดความเหลื่อมล้ำของรายได้
รายได้ประชาชนนะครับ
ในเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจควรยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องช่วยกัน เรื่องเศรษฐกิจนั้น การที่เราจะปฏิรูปเศรษฐกิจ ต้องยอมรับว่า
และต้องช่วยกันเสียสละ
ต้องมีคน ได้ประโยชน์
ลดผลกำไรให้น้อยลงบ้าง
ทั้งสองฝ่ายนั้น
เพื่อแบ่งปันให้ทุกภาคส่วนได้รับผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติ ส่วนปัญหาราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำมาจากการที่ภาคเกษตรไม่ได้มีการจำกัดพื้นที่ต้องรีบปรับเปลี่ยนเพราะทำให้การระบายสินค้าไม่ได้มากเท่าที่ควรต้องแก้ไขด้วยการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตการเกษตรหาตลาดใหม่และบริหารจัดการอุปสงค์และอุปทานให้สอดคล้องกันโดยเฉพาะในช่วงที่ผลผลิตออกมาพร้อมๆกันมากๆทั้งนี้เพื่อพยุงราคา
ข้อห่วงใยที่ผมมีอยู่มากในขณะนี้ก็คือเรื่องของการปลูกข้าวหรือพืชที่มีราคาตกนะครับด้วยปัญหาเรื่อง demand supply ไม่สมดุลกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการลดวงรอบในการปลูกพืชลงเช่นการปลูกข้าว ปีหนึ่งบางพื้นที่อาจได้สี่ครั้งสามครั้งสองครั้งต้องลดลงนะครับ อย่าไปเอาปริมาณอย่างเดียวเพราะว่าน้ำมันไม่พอไงครับน้ำไม่พอน้ำไม่พอปลูกกี่ครั้งก็ตายหมดแล้วก็ปัญหาก็กลับมาที่รัฐบาลเพราะนั้นสิ่งเหล่าต่างเหล่านี้เรื่องเรื่องการปลูกข้าวเหมือนกันเพราะอยู่หัวเคยรับสั่งไว้แล้วว่า ทำยังไงเราจะเก็บน้ำไว้ใช้ได้มากขึ้นในนาข้าว ก็ท่านเคยรับสั่งไว้แล้วว่าทำคันนาให้มันสูงขึ้นใช่ไหมให้มันกว้างขึ้นนะเราไปลดขนาดคันนาลงเตี้ยลงแคบลงเพื่อจะปลูกข้าวได้มากขึ้นเท่านั้นเองแต่มันเก็บน้ำได้น้อยลงนะครับเราทำให้มันสูงเหมือนเดิมเหมือนท่านรับสั่งไว้เดิมแล้วก็ให้มันกว้างหน่อยมันจะได้เป็นทางเดินก็ได้ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ให้มันขึ้นออกดอกออกผลให้ให้กินให้อยู่ให้ใช้ให้ขายปลูกมะละกอปลูกอะไรก็ได้มันอาจจะบังร่มนิดหน่อยช่วงแรกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ววันนี้เราต้องใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะปลูกอะไรที่แตงบวบอะไรต่างๆก็ได้ตามคันนาน่ะแล้วเราก็เก็บกินไประหว่างที่ข้าวยังไม่ออกหรือไม่ก็ไปขายถ้ามันเหลือทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย เ เตรียมการเรื่องพวกนี้นะครับปีนี้ จากสถิติที่รายงานมาเนี่ยน้ำจะน้อยลงฝนตกน้อยลงการเก็บกักน้ำในเขื่อนน้อยลงการอะไรกระจาย น้ำหรือว่า อะไรปล่อยน้ำมาเนี่ยจะน้อยลงนะเพราะว่าน้ำมันน้อยอ่ะจะทำยังไงได้ก็ ตอนนี้ก็ผมก็ภาวนาให้ฝนตกมากขึ้นแล้วกัน แล้วก็ให้หน่วย ฝนหลวงเนี่ยทำให้หลายๆพื้นที่นะครับก็มีตกบ้างไม่ตกบ้างนะก็ขึ้นอยู่กับความชื้นขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของป่านะอันนี้ก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ
สำหรับการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐและรัฐวิสาหกิจวันนี้มีความโปร่งใสมากขึ้นมีการเรียกรับผลประโยชน์น้อยลงแต่ต้องเบิกจ่ายให้เร็วไม่ให้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจต้องเร่งขับเคลื่อนแต่ขอให้โปร่งใสตรวจสอบได้โครงการขนาดเล็กขนาดย่อมที่มีมูลค่าไม่สูงมากนักต้องเร่งดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นปีงบประมาณต้องกระจายเม็ดเงินลงสู่ชนบทให้ได้โดยเร็วประชาชนจะได้รับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมให้ได้มากที่สุดในไตรมาสแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปทุกส่วนราชการต้องพยายามนำเม็ดเงินลงสู่พื้นที่ให้ได้และในเรื่องการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องพร้อมเบิกจ่ายโดยเร็วตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ คสช.ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศมีมูลค่าเป็นแสนล้านในแต่ละปีฉะนั้นต้องเร่งกระทำโดยเร็ว ด้านปัญหาทางสังคมหัวหน้าคสช.ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ปัญหาเด็กแว้นเพราะเป็นบ่อเกิดของอีกหลายปัญหาตามมา
เรื่องต่อไปเรื่องเด็กแว้นรถซิ่งผมเคยพูดไปแล้วนะ เริ่มได้รับรายงานเข้ามาอีกแล้วมีการแข่งขันกันอีกบนถนนหลายสายสายใหญ่ๆในช่วงกลางดึกแม้แต่ถนนกลางเมืองเช่นพระรามสี่คลองเตยก็ยังมีกลุ่มเด็กแว้นออกซิ่งอยู่บ่อยครั้ง ชีวิตมีค่านะครับผมไม่เห็นประโยชน์ที่มามาแข่งกันวิ่งกันแล้วก็เป็นบ่อเกิดหลายอย่างนะครับเป็นภาระเจ้าหน้าที่ก็สนุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ ต้องไปโรงพักนะหรือไม่ก็ตาย นะได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นผมจะสั่งการให้เจ้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกำกับดูแลตรวจตาเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังในในบุคคลเหล่านี้นะครับ
ในส่วนของการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะพยายามทำอย่างดีที่สุดแต่ก็หลีกเลี่ยงที่จะเกิดความไม่สงบไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายยังไม่บรรลุจุดประสงค์ที่ต้องการซึ่งได้พยายามสอบถามถึงความต้องการอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อนำข้อมูลมาแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังไม่ประมาทในการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวันขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้มงวดระมัดระวังในทุกภารกิจที่ออกทำงาน
เรื่องการพูดคุยนั้นก็กำลังประสานเพิ่มเติมกับมาเลเซียนะครับซึ่งก็รับว่าจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกต่อไปแต่เราทำกรอบโครงสร้างใหม่กำลังจะเอากรอบโครงสร้างไปหารืออีกทีหนึ่งนะครับในระหว่างนี้การพูดคุยต่างๆก็ยังคุยกันอยู่ในทางลับในทางพื้นที่นะมันมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับโดยกรมภาคสี่ส่วนหน้าโดยสวต นะแต่คณะใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลง และมีการผมก็ให้มีการปรับรูปแบบ การพูดคุยใหม่ให้เป็นให้มันเป็นระบบให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้พร้อมๆกันในหลายเรื่องไม่ใช่คณะเดียวไปพูดกันก็มันก็ไม่จบหรอกครับมันต้องพูดทั้งกฎหมายทั้ง ความรุนแรงทั้งความเป็นธรรมความชอบธรรมและเรื่องของ จะอยู่กันยังไง นะครับในวันข้างหน้าผมใช้คำว่าเป็นการพูดคุย สันติสุขนะครับไม่ใช่สันติภาพและใช้คำว่าเป็นสันติสุขเพื่อจะทำไงให้อยู่กันได้ทั้งไทยพุทธและมุสลิมอย่าง ยั่งยืนนะครับในเรื่องของความสันติ
หัวหน้าคสช.ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมาซึ่งจะเป็นกำลังใจให้แก่ข้าราชการทุกคนร่วมกันคลี่คลายความเดือดร้อนดูแลทุกสุขให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงโดยเร็ว ขณะที่กลุ่มต่างๆที่ไม่ได้รับประโยชน์อย่างที่ต้องการขอให้หลีกเลี่ยงการเดินขบวนหรือชุมนุมประท้วงเพราะจะไม่เป็นผลดีและทำให้การแก้ปัญหาไม่ประสบความสำเร็จ